สวัสดีค่ะ พี่มดค่ะ อายุ 41 ปีค่ะ วันนี้ได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอหยกที่ Skin Dream นะคะ ก็กังวลเรื่องริ้วรอย เพราะว่าทำงานหนักด้วย แล้วก็อยากจะยกกรอบหน้าให้ชัดเจนขึ้นค่ะ คุณหมอได้ให้คำปรึกษานะคะว่าให้ฉีดโบค่ะ จากเยอรมันซึ่งเป็นโบที่บริสุทธิ์นะคะ เดี๋ยวลองดูผลลัพธ์หลังจากฉีดกันค่ะ นี่เป็นการฉีดโบเยอรมันครั้งแรกค่ะ ก็ประทับใจเลย คุณหมอแจ้งว่าสามารถฉีดได้ทุก 4-6 เดือน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการดื้อยาชอบมากค่ะ